สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วฮานอยงวดวันที่ 8/05/63 นะคะ เดี๋ยวเราหาผลก่อน ฮานอย งวด 08/05/63 ผลที่ได้เมื่อวาน ขอเป็นผลฮานอยธรรมดานะคะ ผลที่ได้เมื่อวานคืออะไรเอ่ย 382 382 44 เดี๋ยวเรามาหาผลกันเนาะ เดี๋ยวขอแป๊บนะคะ เท่ากับ 21 1 3 5 7เลขเข้าไม่เข้ายึด8ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานรู้สึกจะเข้า09เป็นฮานอยพิเศษเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ได้ทั้งฮานอยธรรมดาแล้วก็นอยพิเศษนะคะ ปกติก็จะทำนอยธรรมดาแหละ นี่คือเลขเข้าไม่เข้าอยู่ที่8ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจับเป็นแนวทางให้ 21 23 24 41 43 45 63 65 85 87 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี10หาง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้8ตัวนี้จับได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาหาเลข3ตัวกัน 3ตัว 2 4 6 4 6 5 1 3 5 8 5 8 8 5 7 อ่ะ จับ3ตัวให้อย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ หรือว่ายังไงเพื่อนๆใช้8ตัวข้างบนนี้ จับเองได้เลย ผลของเมื่อวาน นี่คือผลของเมื่อวานนะคะ ทำฮานอย นี่คือมา09ข้างล่าง เป็นเข้าฮานอยพิเศษเมื่อวาน เข้าฮานอยพิเศษเนาะ เดี๋ยวมีหวยลาวด้วยนะคะ หวยลาวจะลงไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะ เมื่อวานหวยลาวของเราก็เข้าเหมือนกันจ้า เมื่อวานหวยลาวของเราไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวจะทำหวยลาวลงไว้ด้วย เดี๋ยวพออีกเดี๋ยวใกล้ๆเราจะมีหวยรัฐบาลมาด้วยเนาะ อ่ะ นี่ของฮานอยงวดวันที่8นะคะ ก็คือตามที่เราจับนี่เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหรือยังไงเพื่อนๆก็ใช้8ตัวนี้จับเองได้เลยค่ะ ถ้าซื้อตัวละบาทนี่คือถอนไม่ได้นะคะ มันไม่ถึง100เนาะ ต้องเป็นตัวละ2บาทหรือ3บาทก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะ คือในสูตรเนี้ยคือมาแน่นอนนะคะ บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง บางงวดก็มาบนหรือล่าง อ่ะ รอบนี้ให้ฮานอยธรรมดาบวกนอยพิเศษเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและเพื่อนๆมีอะไรหรือว่าต้องการแบบไหนคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เนาะ จะเป็นหวยรัฐบาลหรือว่าดาวโจนส์อะไรเงี้ย คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเราจะมาอัพคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบให้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ